จริงๆเลย
ของแท้เทวะ
สวัสดีจ้า
ของแท้
สวยจังเลยเนี่ย
ขอบใจจ้า
โอ้ไม่สาวน้อย
โอ้ยไม่น้อยแล้ว บลึบบึบแบบ
ช่วงนี้ไม่น้อยแล้ว
ไม่น้อยแล้ว
แต่ก็สวยแบบนี้เขาเรียกว่าสวยแบบเต็มพิกัด
เออใช่แล้วก็สวยแบบเต็มเฟรมด้วยเวลาถ่ายรูป
ไอ้เติ้ล
ตบปากฉีกเลย
อย่าไปพูดอย่างนั้นนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็โทษกูหรอก
พูดว่า
เวลามีของกินถึงแม้กูอยู่ไกลกันเนี่ยกูได้ของกินจากแฟนคลับมากูจะยกก่อนว่ายังไง
เอ๊ แล้วเขาอ่ะ
แล้วเขาบอก
นี่เป็นไง
ก็มันอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวกูทำให้ดู
ไง
พอกูได้ของมาใช่ไหม ว่ายังไง
กินเขาเข้าไปเมื่อก่อนมาสั่งชุดนะสั่งชุดตัวน้อยๆเดี๋ยวนี้ตัดชุดบอกว่าเอาไซส์ใหญ่สุด
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นคุณเล่น
สวยเหลือเกินไม่สาวน้อย
เดี๋ยวเราไปเอามะกอก
โอ้โหห่วงของกินนะแกเนี่ย แทนที่เล่นลิเกก่อน ของกินไม่ได้เลย นะครับ
ของชอบไม่เอาได้ไง
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อปาหนันจ้า
มีผัวหรือยัง
มีแล้วจ้า
มีแล้วเหรอ
ใช่
สนใจมีผัวเพิ่มไหม
โอ๊ยไม่ได้หรอกจ้า
ผัวเธอเป็นใครอ่ะ
เป็นคนที่หล่อมากๆอย่างกับเทพบุตรเลยล่ะ
หรอ
ถ้าหากว่าคุณได้ยินชื่อนะคุณต้องรู้จักแน่ๆเขาชื่อว่าขุนโจรกฤษณะจ้า
ไหนลองบอกชื่อให้ฟังหน่อยสิ เธอเป็นเมียโจรเหรอ
ใช่จ้า
สนใจเป็นเมียเจ้าบ้างไหม
โอ้ไม่หรอกจ้าไม่ชอบเจ้าแต่จะชอบโจร
สนใจไหม
ไม่สนใจหรอกจ้า
ทำไมอ่ะ
เราไม่ชอบจ้า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะไร
ทำไมน้องไม่แต่งงา
โอ้ใกล้แล้วแป๊บเดียวละ
น จะอยู่อีกนานเท่าไหร
ไม่นานไม่นาน
จะครองโสดความเศร้าหนาวใจไว้คอยใครเล่านา
โอ๊ยอย่าเดินอย่างนี้เลยนะ
เฮ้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 
ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ
ชิดจ้าชิดจ้า
มันเดือขึ้นคานเกยท่า
โอ้ขยันเต้นด้วยเจ้าเนี่ย
ใครจะมาเมียมองและมาตาในวัยชรายกยา
ฮะ ไม่ง่าย ดูท่าเต้นดูท่าเต้นไปไง
แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมมาบ้านมีสงสารโอ้ขึ้นสวรรค์เลยน้อง
เป็นไง
ทำไมน้องไม่แต่งงา
เจ๊จ๋าเจ๊จ๋า
น หรือน้องต้องการคนหล่อ
ไม่ได้หรอกจ้ะ
รูปร่างอย่างพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกันแต่ยอมไม่ยอม
ไม่ชอบ ไม่
เอาตัวเข้าเมืองไปเป็นเมียฉัน
รับไม่ได้
เอ้าจะมาจับฉันไปได้ยังไง
ไปเลย
ไปเลย
ล่ะ ก็ฉันไม่ไปอ่ะ
ไม่ได้เข้าเมืองเลยไป
ฉันไม่ไป
ไปไป
เฮ้ยมึงจับได้ไหมเนี่ย
แต่ไม่ได้
ถ้าจับได้กูจับเองไป
ไปเลย และแล้วปานันนี่
ยอมเป็นเมียฉันดีกว่า
สู้ สู้สู้
ปาหนันยอม
สู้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 
ยอมเป็น
สู้สู้สู้
ยอม ยอมเป็น ยอมเป็น
สู้
ยอมเป็น
สู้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 
ยอมเป็นเมียฉันดีกว่า
สู้ สู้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 
อย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันบอกว่าฉันไม่ชอบไงฉันมีผัวโจรก็ดีอยู่แล้ว เลิกวิ่งตามฉันได้แล้วนะเราเหลือจริงๆเจ้าอะไรเนี่ย โอ๊ยก่อนหน้านี้วิ่งเร็วกว่านี้นะเนี่ย
แล้วตอนเนี้ย
ไม่ไหว
ครบยัง
ขอเอ้า วิ่งตามอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้วิ่งเลย
แล้วปล่อยให้วิ่งทำไมเล่า
คนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันจังเลยพอเห็นนุ่นวิ่งตอนเนี้ย
เออ
เหมือนนุ่นวิ่งตอนเป็นมูเซอร์เลย
ใช่
ทำไมวิ่งเหมือนกันขนาดนี้รู้แล้วล่ะว่าเป็นเนื้อคู่กันนะจับไปเลย
ไปแล้วค่ะไปไม่ได้ต้องเข้ามา
ไม่ฉันไม่ชอบ
ฉันพาไป
และแล้วปานันก็ถูก อัศนัยลิฟเข้าเมืองนี่สามสองสาม สามคนแล้ว เข้ากันพอดีกับยุพราชสาม